ครับสำหรับเรื่องราวที่จะนำเสนอต่อไปนี้ เดิมทีอาจารย์สมจิตเทียนจันทร์ หรือเท่าสุพรรณ เป็นผู้นำมาเปิดเผยครั้งแรก เมื่อปีก่อนครับ เวลานั้นไม่ได้กล่าวนามว่าผู้ที่ท่านกล่าวถึงนั้นคือใคร ผู้ใดทำให้ข้าพเจ้าเกิดความสงสัยเป็นกำลัง ต่อมาเมื่อมีโอกาสพบศิษย์ใกล้ชิดของหลวงพ่อกวย ราวๆเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้สอบถามถึงเรื่องราวดังกล่าว จึงได้ทราบว่าท่านผู้ที่ข้าพเจ้า อยากรู้จักนามของท่านนั้นคือใคร พระองค์ชายใหญ่ เชื้อพระวงศ์ผู้ที่ศรัทธาในทางขลังศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าเห็นสมควรว่าเรื่องดังกล่าวเคยเกิดขึ้นจริง มีศิษย์ของหลวงพ่อกวย รู้เห็นในเรื่องนี้จริง จึงนำข้อมูลเดิมจากอาจารย์สมจิต กับข้อมูลที่สอบถามเพิ่มเติม มาเรียบเรียงใหม่ ด้วยเห็นสมควรที่จะนำมาเผยแผ่ การนี้กราบขออนุญาตท่านที่กล่าวถึงด้วย ณ ที่นี้ ด้วยเจตนาของข้าพเจ้า ไม่มีจุดประสงค์ใดที่จะแอบแฝงนอกจากจะบันทึกเพื่อเผยแผ่เกียรติคุณเพียงเท่านั้นครับ และสำหรับ คนที่เรียกขานพระท่านว่า พระองค์ชายใหญ่นั้น ผู้ที่สนใจในวัตถุมงคล คงพอจะทราบว่า พระองค์ชายใหญ่ท่านชอบและสนใจ ทางเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคารพในพระรัตนตรัย ชอบทำบุญสุนทาน ท่านนั้นมักจะไปกราบครูบาอาจารย์ตามสำนักต่างๆ โดยเฉพาะ ที่เชื่อว่าเป็นผู้ทรงคุณวิเศษ มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ว่าครั้งหนึ่ง พระองค์ชายใหญ่นี้เคยพบกับหลวงพ่อกวย ทั้งให้ความเคารพยกย่อง หลวงพ่อกวยว่า เป็นผู้ที่มีพลังจิตที่แก่กล้ากล้าแข็งเป็นอัศจรรย์ เรื่องนี้เกิดขึ้นสมัยหลวงพ่อกวยนั้น ไปเรียนวิชากับหลวงพ่อจง ในเวลานั้นเองทราบว่าองค์ชายใหญ่เดินทางไปกราบหลวงพ่อจงที่วัดหน้าต่างนอก ด้วยความเคารพเลื่อมใส ท่านนิมนต์หลวงพ่อจงมาที่วังของท่าน ทั้งขอให้หลวงพ่อจงนั้น เมตตาปลุกเสกพระบูชาที่เก่าแก่ของท่าน และทราบว่าหลวงพ่อกวยนั้น ก็ได้ติดตามหลวงพ่อจงไปด้วยในการนี้ ในเวลานั้นเองหลวงพ่อจง ก็ชราภาพมากแล้ว เป็นที่รู้กันว่าหลวงพ่อจงท่านเพียงจับเป่าไป หนึ่งถึงสอง ครั้ง หากมองเผินๆแล้ว ทั่วไปดูจะเหมือนง่าย หรือเรียกว่าดูจะไม่ขลังนั่นเองครับ และเมื่อพระองค์ชายใหญ่นิมนต์ปลุกเสกพระบูชา ท่านได้นำพระบูชาที่เก่าแก่หลายองค์ มีทั้งพระเชียงแสน พระอู่ทอง โยงสายสิญจน์เข้ามาจัดอาสนะไว้ ขอให้หลวงพ่อจงนั้นช่วยปลุกเสกอธิษฐานจิตด้วย เชื่อว่าเวลานั้นหลวงพ่อจงทราบดี ถึงภูมิจิตของหลวงพ่อกวย คาดว่าหลวงพ่อจงท่านทราบด้วยจิต พระองค์ชายใหญ่ท่านทรงโปรดทางความขลังศักดิ์สิทธิ์ แต่หลวงพ่อจงท่านเวลาที่ปลุกเสกของขลัง ท่านจะแค่เพียงเสกเป่าเพียง หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น และอาจจะทำให้ไม่เกิดศรัทธาในจิตเท่าที่ควร ท่านจึงคงอยากให้ศิษย์ได้ทดสอบจิตด้วย ทดสอบวิชาด้วยในขณะนั้น หลวงพ่อจงท่านจึงได้นิมนต์หลวงพ่อกวย ขอให้ขึ้นปลุกเสกแทน หลวงพ่อกวยท่านมั่นใจในตัวเองสูง มั่นใจในอาคมและภูมิวิชา เมื่อครูบาอาจารย์มอบหมาย มีหรือจะปฏิเสธ ก่อนที่จะเข้าปลุกเสก หลวงพ่อจงกระซิบข้างหูหลวงพ่อกวยว่า เอาให้เต็มที่เลยนะท่าน เขาดูเราอยู่ เวลานั้น หลวงพ่อกวย อายุพรรษายังไม่มาก ภายนอกอาจดูไม่น่าขลัง เป็นเพียงพระสงฆ์รูปร่างผอมบาง พระองค์ชายใหญ่ท่านผ่านครูบาอาจารย์มามากพอสมควร ผู้ใกล้ชิดทราบดีว่า ท่านเลื่อมใสพระอาจารย์ใด ต้องเก่งและเข้มขลังจริงเท่านั้น แต่หลวงพ่อกวยท่านทราบดีว่าต้องทำอย่างไร เรื่องที่จะให้ครูบาอาจารย์เสียชื่อนั้นคงไม่มีแน่นอน หลวงพ่อกวยท่านหันมากราบพระพุทธ กราบหลวงพ่อจง พระอาจารย์ที่นั่งอมยิ้มอยู่ แล้วก็นั่งลงบนอาสนะที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ หลวงพ่อกวยจับสายสิญจน์ สำรวมจิตเข้าสมาธินั่งนิ่งไม่ไหวติง ครู่หนึ่ง พลันเกิดเหตุอัศจรรย์ เมื่อพระที่บูชาล้วนเป็นของเก่าแก่หายากทั้งสิ้น ซึ่งอยู่ในวงสายสิญจน์ที่องค์ชายใหญ่นั้นจัดไว้ จะมีองค์เล็กองค์ใหญ่ มีทั้งปางยืนและปางสมาธิ พระบูชาทั้งหมด ได้เริ่มสั่นไหวสั่นสะเทือนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่สุด พระบูชาปางยืนองค์ใหญ่ ถึงกับโยกคลอนไปมา ผู้ที่อยู่ไกลต้องรีบเข้าไปประคองพระทันที และอาการสั่นสะเทือนนี้เกิดขึ้นนานอยู่หลายนาที เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความตื่นตะลึงให้แก่สมเด็จพระองค์ชายใหญ่ไม่น้อย เมื่อเสร็จจากพิธี ได้ถวายปัจจัยมา หนึ่งพัน บาท ถือเป็นเงินจำนวนมาก ในสมัยนั้นราวๆปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อย ท่านสอบถามหลวงพ่อกวยว่า ท่านอยู่วัดใด เข้าใจว่าท่านแปลกใจหลวงพ่อกวยนั้นพลังจิตกล้าแข็งเกินคาด ขนาดเสกพระบูชายังสั่นสะเทือนได้ขนาดนี้ เป็นใครก็ต้องเกิดศรัทธา ทราบว่าพระองค์ท่านต้องการมากราบหลวงพ่อกวยที่วัด ด้วยการเดินทางสมัยนั้นค่อนข้างลำบาก ประกอบกับสังขบุรีเวลานั้นมีพวกโจรชุกชุม จึงเป็นการยากในการถวายความปลอดภัย เห็นว่าไม่สมควรเดินทาง ทั้งหลวงพ่อกวยท่านก็ไม่สนใจหรือยินดียินร้ายในเรื่องดังกล่าว ซึ่งเป็นอุปนิสัยของท่านที่จะวางเฉย ภายหลังจึงล้มเลิกการเดินทาง ทราบว่าภายหลังท่านนิมนต์พระเกจิอาจารย์หลายรูปให้มาปลุกเสกพระบูชาในวังอีกหลายวาระ แต่พระเกจิคณาจารย์ที่บูชาไปนั้น ไม่มีองค์ใดที่สามารถปลุกเสกให้พระพุทธรูปนั้นสั่นสะเทือนสั่นไหว ได้เฉกเช่นกับหลวงพ่อกวยเลย เวลาผ่านมาหลายปี ท่านค้นหาพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณอยู่นาน จนได้พบกับอาจารย์นำ ชินวโร วัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุง อาจารย์ผู้แก่กล้าอาคม ศิษย์สำนักเขาอ้อ ที่สามารถปลุกเสกพระจนสั่นสะเทือนได้ ปรากฏว่าอาจารย์ที่ปลุกเสกจนสั่นสะเทือนได้ มีเพียงแค่หลวงพ่อกวย กับพระอาจารย์นำเพียงเท่านั้น อภินิหารประสบการณ์ สุดยอดวัตถุมงคล ที่หลวงพ่อกวยนั้น ท่านได้ปลุกเสกขึ้นมาไว้ให้กับลูกศิษย์ได้ใช้ เพื่อที่จะคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง และเรื่องที่ข้าพเจ้ากำลังจะนำเสนอในวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่หลวงพ่อได้สร้างขึ้นมาให้กับลูกศิษย์ลูกหา เอาไว้คุ้มครองดูแลตัวเอง แหวนแขนเรดาร์ของหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยเป็นพระเกจิที่คงแก่วิชา วิชาของท่านมากมาย สังเกตได้จากการสร้างวัตถุมงคลของท่าน วิชาแหวนแขนเป็นอีกวิชาหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อกวย แหวนแขนของท่านนอกจากมีอานุภาพทางป้องกันตัวแล้ว ก็ยังมีอานุภาพทางด้านคงกระพันมหาอุด แล้วยังเป็นแหวนเตือนภัยอีกด้วย คือเมื่อจะเกิดเหตุร้าย แหวนแขนจะรัดจนรู้สึกได้ แต่ถ้าร้ายแรงถึงกับชีวิต จะรัดจนขาดเลยก็มี วิชาแหวนแขนของท่าน ยังไม่สามารถสืบได้ว่าท่านใช้วิชาของครูบาอาจารย์ท่านใด เพราะครูบาอาจารย์ท่านทั้งสามองค์ล้วนแต่มี ชื่อเรื่องแหวนพิรอดทั้งสิ้น นั่นก็คือหลวงปู่ศรีแห่งวัดพระปาง หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ หลวงพ่ออิ่ม วัดหัวเขา แต่ในความคิดของแอดมินเข้าใจว่า ท่านน่าจะใช้วิชาของทั้งสามองค์ มาใช้ปลุกเสกแหวนแขนของท่านเอง เรื่องที่แสดงให้ว่าแหวนแขนท่านเตือนภัยนั้น จนถูกขนานนามว่าแหวนแขนเรดาร์ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จากนายเชน คนหัวเด่น ได้อาสาสมัครเป็นทหารพรานไปรบที่ประเทศลาว นายเชนได้มากราบหลวงพ่อกวย และท่านได้มอบแหวนแขนให้ไปหนึ่งวง พร้อมกับผ้ายันกันภัยแปดทิศอีกหนึ่งผืน ตอนที่นายเชนไปอยู่ในสมรภูมิรบที่ประเทศลาวนั้น ก็แคล้วคลาดจากอันตรายตลอด จนมีอยู่วันหนึ่ง เป็นเวลากลางวัน ฝ่ายศัตรูจะไม่ค่อยโจมตี แหวนแขนของนายเชนเกิดรัดแขนจนรู้สึกได้ นายเชนจึงได้เข้าไปบอกกับผู้พันว่าข้าศึกกำลังจะโจมตี แต่ผู้พันนั้นไม่เชื่อคำที่นายเชนนั้นได้ไปบอก และไม่ได้สั่งการอะไรเลย นายเชนจึงโดดไปที่หลุมหลบภัยอยู่คนเดียว สักพักหนึ่ง เสียงปืนของฝ่ายข้าศึก ทั้งระเบิด ยิงถล่มหนัก ได้มีทหารที่ตายไปหลายสิบนาย หลังจากเหตุการณ์นั้น ผู้พันจึงมีความเชื่อนายเชน บอกนายเชนว่า ถ้าข้าศึกจะโจมตีให้มาบอกด้วย พอแหวนแขนรัดอีกที นายเชนก็รีบไปรายงานให้ผู้พัน พอบอกพักเดียว ก็เกิดการโจมตีจากฝ่ายศัตรูทุกครั้ง จนพวกเพื่อนๆ ขนานนามนายเชนว่า แหวนแขนเรดาร์ เมื่อรบอยู่ได้หกเดือน นายเชนได้กลับมาพักที่บ้าน ที่เมืองไทย พอถึงกำหนดจะไป เมื่อสวมแหวนแขน แหวนแขนก็เกิดขาด นายเชนได้เสียใจ รีบแจ้นมาหาหลวงพ่อกวยที่วัด ได้เล่าเรื่องแหวนแขนขาดให้ฟัง หลวงพ่อกวยท่านนั่งนิ่งอยู่พักหนึ่ง แล้วก็บอกว่า เองไปคราวนี้ คงไม่รอดกลับมา นายเชนนับถือหลวงพ่อกวยอยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม จึงเชื่อฟังหลวงพ่อ ไม่ได้เดินทางไปรบ แต่คอยฟังข่าวการรบ ว่ารบครั้งนี้จะดุเดือดมาก ฝ่ายข้าศึกขนสัมภวุธต่างๆมาถล่มอย่างหนัก พวกเพื่อนๆนายเชน เสียชีวิตกันในครั้งนั้นมาก นายเชนจึงมานึกถึงตัวเองว่า วันนั้นแหวนแขนไม่ขาด ตนก็อาจเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตในศึกครั้งนั้น ก็เป็นได้ ครับ ขอขอบคุณข้อมูลของเรื่องเล่าในวันนี้ เรื่องราวนี้ศิษย์รุ่นเก่าทราบกันหลายคนอาจารย์สมจิตเทียนทอง เคยนำมาเผยแผ่เมื่อราวๆยี่สิบกว่าปีก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ